มาแล้วครับผม ราคาแบ่งปัน Honda City ปี 2009 เกียร์ออโต้ ราคาคันนี้อยู่ที่ 169,000 บาทครับผม ภายในคันนี้จะเป็นเบาะผ้าสีครีมเกียร์ออโต้เครื่องเล่นเดิมจากโรงงานเลยครับผม ด้านหลังกว้างนั่งสบายแน่นอนครับผม เดี๋ยวเรามาดูความเดิมของรถคันนี้กันดีกว่าครับว่าราคาแบ่งปันรถมันจะเดิมขนาดไหนครับ หลังซ้ายเดิม เม็ดอาร์ตอยู่ครบ หลังขวาเดิม เม็ดอาร์ตอยู่ครบครับ ฝากระโปรงท้ายด้านขวาน็อตไม่ขยับ ฝากระโปรงท้ายด้านซ้ายน็อตบ่ขยับ เม็ดอาร์ตหน้าซ้ายเดิมอยู่ครบ เม็ดอาร์ตหลังซ้ายเดิมอยู่ครบ เม็ดอาร์ตหลังขวาเดิมอยู่ครบ เม็ดอาร์ตหน้าขวาเดิมอยู่ครบ ฝากระโปรงเดิมโรงงาน แก้มซ้ายเดิมซุ้มเดิมนะครับ แก้มขวาเดิมซุ้มเดิมครับผม คานหน้าเดิมนะครับ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะครับ บ่มีน้ำมันเยิ้มเลย โดยรวมแล้วนะครับ รถ Honda City คันนี้ หน้าหลังเดิม ช่วงล่างดีมาก แอร์เย็น วิ่งทางไกลได้สบาย และที่สำคัญรถบ่เคยติดแก๊ส ย้ำราคากันแหมกำนะครับ ราคาอยู่ที่ 169,000 บาทครับผม เป็นราคาแบ่งปัน เพื่อนๆสนใจติดต่อได้ที่ ดูรถได้ที่จังหวัดเชียงใหม่ สารภี พิกัดวัดหนองแฝกนะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ